โอ้ เจอหอยกันเพื่อน
いっぱいはいないけどね。
เจอหอยเว้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาเก็บหอยกัน
うん、 only one じゃない。
ทูสองอัน แต่มีโอ้นี่ หอย เจอดงหอย ชัยโย เจอหอย เจอดงหอย โหโห หาตั้งนาน พอดีมาดู ดอกไม้นะคะ นี่มาดูฮาโนฮานะเลยเจอ
お
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทานิชินี่เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะ โอ้โห หาตั้งนานเราไปหาผิดที่ โอ้ตรงนี้มันเป็นคูน้ำที่แบบว่า น้ำนิ่ง น้ำยังไงอ่ะ มันไม่ไหลแล้วก็ไม่ใช่กลางทุ่งนาเนาะ โอ้โห รู้แล้ว ว่าเขาอยู่ยังไงเราก็นึกว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเดินหาไปเรื่อย มาดูดอกไม้เพื่อน มาดูดอกไม้แต่เจอหอย นี่นะ มาดูดอกไม้แต่เจอหอยนะ นี่เป็นดอกนาโนะฮานะนะคะเพื่อน นั่นนะ
あそこさ、公園なのね。
ใช่
あそこの山の上な。
อ๋อ อันนั้นมี
く、はるかはよくクーと二人で、
อ๋อ
あそこ行って。
ตรงนั้นมีสวนสาธารณะที่เห็นแบบเป็นที่นั่งอ่ะ นี่นะ จะดูตาม อันนี้มันเป็นน้ำแบบน้ำเอ่อ น้ำไหลเนาะ มีไหม ไม่
こんなところにはいない。
หืม นี่นะคะ โอเค ถ้ามันมีเยอะเราจะเป็นแม่ค้าขายหอยเลยนะ <laughs> พอดีมีน้อย มัน นี่ค่ะ โอ้ ชิเก้ากะ ดูเอ่อฝั่งนี้ดีกว่า มีแต่คล้ายๆหอยคันนะ ไอหอยที่เรากินน่ะ มีน้อยนะคะ
よし、帰ろう。
โอเค อันนี้น้ำไม่ค่อยมีมันแห้งแล้วอะ แต่อย่างน้อยเราก็รู้แหละว่ามันอยู่ตามแบบ วันนี้รู้อะไร ว่ามันอยู่ตามแบบไหนเขาเรียกว่านั่นนี่ หอย นี่หอย หอยเจาะรูหรือเปล่า หอยไหม
まあ、それ鯉だけど死んじゃってるから、no water だから。
อื ม มันไม่มีน้ำมันก็เลยตายนะเพื่อน นี่อันนี้ดอกนาโนะฮานะ
いたいた。
อะหรือ
ここに。
นี่เดี๋ยวมาเก็บหอยกัน เร็วๆนี้แหละรอดูกันนะคะ ขับรถ เดี๋ยวจะขับรถมาคนเดียวก็ได้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไกลจากบ้านเลย นี่
お、こうなっちゃう誰か。
นี่มีคนมาเก็บด้วย น่าจะมีคนมาเก็บหรือละทิ้งละอ๋อเซริก็มีเซริ
お水に入れて死んでるかな、これわからない。
เก็บแล้วก็ ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านก็ได้เลี้ยงมีเลี้ยงไว้ที่บ้านอยู่ นี่นะคะ ทานิชิ แต่พอเราเอาไปกินก็ ต้องกัดตัดก้นมันอะแต่ถ้า ไปเลี้ยงไว้มันเยอะแล้วก็ไว้ขายนะ โอเค โอเคกลับแล้วค่ะเพื่อน ปิดคลิปด้วยข้างเบื้องหลัง สีสีเหลืองนะคะ ว้าว แล้วเบื้องล่างเราเป็นอะไรเป็นดอกซูมิเระนะคะ โหโหสุดยอดอะ ล่างเป็นดอกซูมิเระนะ สีม่วงค่ะ いいじゃない
そうだね。ここへ来ると、阿波ヶ岳がとても大きく見えますね。全然三条と違うわ。いやだ。
ตรงนี้เราก็มาตรง แถวๆบ้านนี่ค่ะอันนี้เป็นตรงที่เราดูซูบากิ อันนี้เป็นบ้านเป็นสถานที่ของ ฝั่งราชการไม่ใช่สถานที่ราชการนะคือราชการซื้อเอาไว้อะ เป็นบ้านคนนั่นแหละแต่ก่อนแต่ว่า ราชการซื้อเอาไว้ เป็น ที่พักนะ นี่เราก็จะพามาดู ซากุระชิดาเระซากุระ ซากุระย้อยห้อยชะ เลื้อยนะคะ มาทางนี้ดีกว่า
ほら、うちはこっからの海が綺麗だよ。
สุกก็
ここ。
ลุงเรียกไปฝั่งนู้นละ นี่นะ
こっちだな。
ดอกก็จะไม่ได้เป็นห้ากีบแบบ แบบซากุระ ปกตินะนี่ดอกเป็นอย่างนี้ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง พาไปดูโบตันซากุระ ดอกเป็นพู่ๆนะโบตันซากุระนี่ค่ะ โอ้สวยดีอะ
てるんだって。
อืม
ビーフとチーズ、ビーフというか牛肉で。
เนื้อแล้วก็อะไรนะ บีฟตัวนั้นนี่
チーズ。
ชีสโอ้โห อินุชีส食べるね
はい。
うん。美味しいものです。
早く
ちょっと気をつけて。
全然この人は、あれですよ。待てとか、普通だったら待て。
Cannot wait. I cannot wait.
ああ、そっちに行って。
รอรอไม่ได้นะ โอ้โห โออิชิโซ
くーちゃん、私の舐めて。
กินอาหาร กินอาหารเม็ดมาหลายวัน
あ、ほら。はい、も、もっと。
そういうこと危ないよ。
もっと。はい、ここも。はい、ここも。はい。
いらないไม่อร่อย おいしくない
もったいないから、はい、いいよ。
これこれโอ้โห
早く食べたいでしょ。
โอ้โหโอ้โหゆっくりね。ว้าว
プレゼントだ。ワクチン頑張ったから。
ของขวัญจากการไปฉีดวัคซีนนะ นี่นะ ของขวัญปลอบใจ ปลอบขวัญนะคะ ไปเจอ